สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับอาจารย์ Poomchat Konfoo ท่านเดิมนะครับ วันนี้นะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนนะครับ ทักษะการเสิร์ฟนะครับ และการจับไม้ในการเสิร์ฟนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ครูก็จะมาสอนที่การ จับ grip นะครับ การเสิร์ฟนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ grip การเสิร์ฟเนี่ยนะครับ วิธีการจับนะครับ ก็คือนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คุณจะต้องหันสันไม้เข้าหาตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใช้มือข้างที่ถนัดเนี่ยครับ เอามาลูดเหมือนเดิมนะครับ ลูดที่สันมาปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมากำที่ด้ามนี้นะครับ ก็จะได้ grip นะครับในการเสิร์ฟนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆกับ grip อะไรครับแบ็คแฮนด์นะครับนี่นะครับ การเสิร์ฟนะครับ ก็คือนะครับ ดูใหม่นะครับ เอาสันไม้หันเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็เอามือสัน ล่องมือนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้รูดนะครับ แล้วกำที่ด้านครับ เวลากำให้กำที่ปลายนะครับ เห็นไหมครับ ปลายไม้แบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ grip นะครับในการเสิร์ฟ
นะครับนักเรียนก่อนที่เราจะไปดูท่าทางในการเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวขอมาทบทวนความรู้กันสักนิดหนึ่งนะครับ การเสิร์ฟนะครับ เวลาเสิร์ฟเนี่ยคุณจะมีโอกาสเสิร์ฟได้ทั้งหมด2ลูก นะครับ เสิร์ฟได้ทั้งหมด2ลูก และการเสิร์ฟเนี่ย คุณจะต้องเสิร์ฟเป็นแนวเส้นแบบทะแยงมุมนะครับ สามารถดูได้จากในรูปเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณยืนฝั่งเขตที่เป็นสีฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ยครับ คุณก็ต้องเสิร์ฟให้ลงในเขตที่เป็น สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน แต่เกิดคุณ ยืนในฝั่งที่เป็นสีเหลืองนะครับ คุณต้องเสิร์ฟให้ลงในเขตที่เป็นสีเหลืองนะครับ แบบในภาพดูในภาพได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับเมื่อจบเกมนะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ จากผู้เสิร์ฟก็จะเป็นผู้รับ ผู้รับก็จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับ 1เกมเนี่ยนะครับ มีทั้งหมดกี่คะแนนนะครับ คะแนนก็จะมีตั้งแต่มี0นะครับ คือคะแนนเริ่มต้น คะแนนแต้มที่1 ถ้าเกิดเล่นได้ก็คือ15 แต้มที่2 30 แต้มที่3คือ40 และแต้มสุดท้ายนะครับ ต้องได้แต้มที่4 เขาจะเรียกว่าเกมนะครับ ผู้ที่ได้นะครับเกมนะครับ ก็จะได้ขึ้นนำในเกมนั้นไปก่อน นะครับ ก็ทบทวนให้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูท่าทางในการเสิร์ฟกัน เอาละครับนักเรียนนะครับต่อไปมาดูท่าทางในการเสิร์ฟกันนะครับความสำคัญของมันก็คือเป็นการทำไมครับเริ่มต้นในการแข่งขันหรือการเล่นเทนนิสนะครับสำคัญมากๆเลยถ้าเกิดคุณเสิร์ฟไม่ได้นะครับคุณก็จะเล่นไม่ได้แข่งขันไม่ได้นะครับ ดูนะครับเห็นไหม การเสิร์ฟเนี่ยมันเหมือนการทำไมครับเหมือนการขว้างการปาใช่ไหมครับเห็นไหมเอ่ยนะครับโยนลูกเรามาเนี่ยนะครับ ตีลูกนะครับโยนลูกขึ้นไปบนกลางอากาศนะครับแล้วไม้เนี่ยนะครับเหวี่ยงไปตีนะครับ ลูกให้มันข้ามตะข่าย นะครับทักษะมันคือเหมือนการขว้างหรือการปานั่นเองนะครับ แล้วครับแล้วมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการเสิร์ฟมีทั้งหมด5ขั้นตอนนะครับ ดังนี้ นะครับ หนึ่งนะครับก็คือก็จะเป็นท่าเตรียมนะครับนี่ยืดนะครับนี่เตรียมนะครับ สองคือโยนลูกสามเหวี่ยงมาไปที่คอสี่นะครับเหวี่ยงมาตีและห้าเหวี่ยงมาติดตามหรือ follow through นะครับ มันทำรวดเร็วมากเลยนะครับ หนึ่งเตรียมสองนะครับโยนลูกสามเหวี่ยงไม้ไปที่คอเสร็จแล้วสี่เหวี่ยงมาตีและห้านะครับเหวี่ยงมาติดตาม แบบนี้ นะครับแล้วเราจะมาสู่ขั้นตอนที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือการโยนลูกนั่นเองนะครับนี่ครูก็จะทำนะครับฝึกโดยไม่ใช้ไม้ก่อนนะครับนี่นักเรียนสามารถฝึกตามได้นะครับ โดยนะครับมือนะครับเห็นไหมการโยนลูกเราต้องโยนลูกนะครับขึ้นไปเป็นแนวตรงนะครับเห็นไหม เวลาครูโยนเนี่ยครับตัวจะไม่ขยับเลยนะครับ มือซ้ายครูตีมือขวามือซ้ายถือลูกโยนแล้วมือขวานะครับเราก็จะใช้ในการตีนี่อันนี้ก็เป็นการฝึกนะครับ โยนลูกนะครับขึ้นไปแล้วลองเอามือข้างนี้ครับ ดูเอาไปตะครุบบอลให้ได้แบบนี้ซึ่งมันจะเหมือนท่าทางในการเสิร์ฟเลยนะครับ นี่เป็นท่าทางการเสิร์ฟเราก็จะฝึกขว้างนี่ครับการเสิร์ฟคือเหมือนเราขว้างลูกออกไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหมือนการตีแล้วนะครับเนี่ยเป็นการตีแล้วนะครับคือมันโดนตีก็คือเหมือนเราขว้างนะครับไม้ออกไปนะครับก็เป็นการขว้างลูกแบบนี้นะครับ ลองไปฝึกไปทำตามกันดูได้นะครับ ทั้งการโยนนะครับ โยนแล้วก็ตีอันนี้หรือจะเป็นดูครับนี่โยนนะครับนี่แบบไม่ใช้ไม้โยนแล้วก็เอามือนะครับตีลูกแต่มือที่ตีต้องถือลูกเทนนิสนะครับไม่ใช้มือไม่งั้นมันจะเจ็บนะครับเห็นไหมมันจะเหมือนกับทักษะเลยครับการเสิร์ฟในกีฬาวอลเลย์บอลเลยนะครับโยนแล้วก็เอามือเนี่ยตีเอาไม่โดนนะครับ เอาใหม่นะครับนี่นะครับ เอามือข้างถือลูกครับแล้วก็ตีลูกไปแบบนี้ นะครับ ซึ่งเหมือนกับท่าทางในการเสิร์ฟเลยนะครับจุดสำคัญก็คือเนี่ยครับสำคัญมากคือการโยนแล้วก็ตีเห็นไหมต้องใช้ตากับมือนะครับ hand eye coordination นะครับต้องฝึกนะครับตามือนะครับอ้าวไม่โดนนะครับแต่โอ้ นะครับเมื่อเราฝึกแบบไม่ใช่ไม้ต่อไปนี่ครับเราจะมาลองใช้ไม้เหวี่ยงท่าแต่ยังไม่ตีจริงนะครับนี่ครับฝึก โยนนะครับแล้วก็เบี่ยงไม้ตีนะครับในจังหวะนะครับเห็นไหมครับมันจะต้องเจอลูกกับหน้าไม้ต้องเจอกันนะครับแขนไหมแขนมันจะตึงพอดีนะครับแขนที่เราตีนะครับ ดูครับโยนปึ๊บแล้วเบี่ยงจะตีปุ๊บ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูจังหวะในการตีนะเห็นไหมครับมันจะเหมือนกับการเหวี่ยงไหล่หรือการขว้างนี่ครับมาด้านหน้านะครับเราจะเหวี่ยงจากไหล่ที่อยู่ด้านหลัง นะครับมาอยู่ด้านหน้านะยืนนะครับ มุดโยนนี่แบบไม่มีลูกนะครับตีหนาโยนนะครับตีเหวี่ยงไหล่มาข้างหน้านะครับ จุดสำคัญคือนะครับเห็นไหมจุดกระทบบอลหน้าไม้นะครับ มันต้องกระทบเจอกันพอดีนะครับลูกมันถึงจะไปข้างหน้า นะครับ ครับตอนนั้นเราจะเอาทักษะการโยนและการตีมารวมกันนะครับโดยนี้จะเป็นแบบง่ายๆช้าๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับ นะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยนะครับอาจารย์จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับก็คือ1เตียนนะครับ2อาจจะเหวี่ยงไม้ไว้ที่คอก่อน3ค่อยโยนลูก4เหวี่ยงไม้ตีและ5โฟร์เหวี่ยงไม้ติดตาม นะครับ ดูใหม่นะครับ เห็นไหมอันนี้มันจะนะครับข้ามขั้นตอนนะครับสลับนิดนึงนะครับเอาไม้เหวี่ยงไว้ที่คอก่อนโยนลูกแล้วก็ ตีนะครับเวลาตีเนี่ยครับคุณสามารถก้าวเท้ามาในสนามได้นะครับมาดูใหม่นะครับเตรียม1 2เหวี่ยงไม้ไว้ที่คอ3โยนลูก4ตี5 โฟร์ทูแบบนี้ ต่อไปเราจะมาดูที่ด้านหน้านะครับ นะครับอันนี้นะครับเราจะทำไมครับเหวี่ยงไม้ก่อนนะครับค่อยโยนลูกแล้วก็ตีนะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่เขาเรียกว่ามันจะดู ภาพไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับไม่เหมือนกับการโยนลูกแล้วก็นะครับเหวี่ยงไม้ตีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการฝึกแบบง่ายๆก่อนนะครับสำหรับเด็กก็คือเหวี่ยงไม้ก่อนนะครับโยนลูกแล้วก็ตีเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการตีนะครับ นะครับเราก็จะมาดูท่าที่สมบูรณ์นะครับนี่นะครับโยนนะครับ ตีแล้วพร้อมกับส่งแรงก้าวเท้ามาข้างหน้านะครับเพราะเวลาเสิร์ฟเนี่ยมันจะมีแรงนะครับ แรงส่งนะครับเรานะครับสามารถก้าวเท้าเข้ามาได้นะครับ แบบนี้นะครับ ดูไหมนะครับ นี่นะครับเดาะลูกนะครับเป็นการเตรียมพร้อมนี่หนึ่งเตรียมนะครับสองโยนลูกสามเวียงมาที่คอสี่ตีและห้า follow through นะครับแบบนี้ นะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับทักษะการเสิร์ฟนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับนักเรียนที่ดูจนจบนะครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็นะครับอยากจะฝากนะครับอยากให้พวกคุณนะครับหมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะครับ พยายามหากิจกรรมทำนะครับที่มีการเคลื่อนไหวของร่างกาย นะครับพยายามอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆนะครับ แล้วก็งานนะครับก็คงไม่มีงานเพิ่มนะครับแต่จะให้ทำงานชิ้นเดิมก็คือให้ทำอะไรครับ ที่ครูให้ทำถ่ายคลิปวิดีโอเทนนิส skill challenge นะครับใครที่ยังไม่ทำนะครับยังไม่ส่งนะครับก็อย่าลืมทำแล้วส่งกันมาด้วยนะครับ ก็มีเรื่องฝากนี่แหละครับนะครับก็คือการบ้านก็คือให้ทำนะครับเทนนิส skill challenge นะครับส่ง นะครับซึ่งจะหมดเขตวันไหนครับ วันที่1ตุลาคม นะครับ ก็ในวันนี้นะครับกูก็จะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ